ทางม้าลายคือเส้นชีวิตของคนเดินเท้า หลายครั้งที่เราข้ามถนนโดยไม่ทันสังเกตว่าสีของทางม้าลายเริ่มเลือนหายไป แต่คุณรู้ไหมว่าแค่เส้นสีขาวเหล่านี้มีความหมายมากกว่าที่คิด เพราะทางม้าลายช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นจุดข้ามถนนได้อย่างชัดเจน ลดอุบัติเหตุ และสร้างความปลอดภัยให้กับทุกคน ซึ่งสามารถแก้ปัญหา SDG ในข้อที่ 3 คือการสร้างหลักประกันสุขภาพ และส่งเสริมสวัสดิภาพสำหรับทุกคนในทุกวัย และข้อที่ 11 คือการทำให้เมืองและการตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ มีความครอบคลุม ปลอดภัย มีภูมิต้านทานและยั่งยืนค่ะ ทั้งนี้พวกเราจึงต้องการสร้างความปลอดภัย ความตระหนักรู้ถึงความปลอดภัย และสนับสนุนให้ประชาชนปฏิบัติตามกฎหมาย ทั้งผู้ขับขี่และผู้ที่ใช้ถนนอย่างปลอดภัยค่ะ